สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาดูอีกหนึ่งอาการอีกหนึ่งปัญหาของ Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมคันนี้กันนะครับ ทุกท่านก็รับแจ้งจากลูกค้าเข้ามาว่าซดน้ำมันเครื่อง อาทิตย์ละ1กระป๋องนะครับ ทุกท่านทั้งที่ไม่ได้ขับขี่อะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ถ้อยเสียกันก่อนนะครับถ้อยเสียเปียกในลักษณะแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเปียกชื้นกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเครื่องยนต์หลวมนั่นเอง เท่าที่ผมสงสัยนะรถคันนี้นะครับน่าจะ ลูกเบรกมาหรือไม่ก็ แหวนหลวมอย่างมากเลยนะครับทุกท่านนะแต่อีกปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของสกูปปี้มักจะมีปัญหาหลังหน้าฝนก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นรูดูดอากาศนะครับพอฝนตกปั๊บน้ำมันจะไหลลงมาตรงนี้แล้วเครื่องยนต์นะครับถ้าหากว่าไปทำเครื่องมาลูกสูบโตๆอะไรก็ตามที่วิ่งผ่านณบริเวณนี้นะครับมันจะดูดเข้าไปเลยโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับมันจะดูดน้ำกับดูดโคลนเข้าไปเต็มหม้อกรองเลยนะครับทุกท่านอันนี้ก็ต้องหาวิธีแก้นะครับจริงๆแล้วผมก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมเคยทำคลิปไปอยู่ก็คือการเชื่อมปิดด้านนอกนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาตรงหน้ากรองอากาศนั่นเองนะครับทุกท่านนะก่อนที่เราจะรื้อทำเครื่องนะครับพี่น้องนะเราก็ต้องเช็คแรงดันปั๊มติ๊กกันก่อนนะถามว่าแรงดันปั๊มติ๊กคันนี้นะครับปกติไหมไม่ปกตินะครับ ทางที่ดูแล้วนะครับปั๊มติ๊กตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะแรงดันไม่ถึง 2.9 นะอยู่ประมาณ 2.6 นะครับทุกท่านแล้วก็ล่วงลงไปที่0เลยแบบนี้นะครับรถคันนี้น่าจะมีอาการสตาร์ทติดยากนะครับแล้วก็เดินเบาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันไม่พอนะครับทุกท่านนะแรงดันมันร่วงมันไม่สำรองระบบน้ำมันไว้นั่นเองนะครับพี่น้องนะอันนี้เปิด GT ก็ร่วงลงไปที่เลข0เหมือนเดิมนะครับอันนี้ ถ้ามันร่วงลงไปที่เลข0ก็คือรถมันจะไม่มีแรงดันทีนี้เวลาเราไปสตาร์ทปั๊มมันยังไม่ทำงานนะครับมันก็สตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับทุกท่านนะเอาล่ะทีนี้เรามาดูนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับหลายๆท่านถามเข้ามานะ วิธีการถอดแจ็คไฟแจ็คเมนนะครับทุกท่านนะ ถอดแจ็คเมนนะครับถอดอย่างไรนะครับสำหรับแจ็คตัวใหญ่ตัวนี้นะครับก็มีแนวทางมาฝากนะสำหรับตระกูลคลิกสกูปปี้นะครับวิธีการถอดก็คือง้างนี่ใช้มือง้าง แล้วก็ดึงลงมาเลยแบบนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับทุกท่านนะอันนี้ก็คือวิธีการถอดแจ็คเห็นหลายๆคนนะครับถามเข้ามาอยู่ว่าถอดอย่างไรนะอันนี้ก็ทำคลิปให้แล้วนะครับเวลาประกอบก็ดันเข้าไปแล้วก็ง้างตัวบนขึ้นมาล็อกปั๊บแบบนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่านไม่หลุดละนะครับก็แค่นี้เองนะ ตรงนี้เราทำการถอดชุดสีออกมาแล้วนะครับถอดสายกราวนะครับที่ขันยึดติดกับโครงสร้างแล้วก็ทำการถอดแจ็คสายไฟทั้งหมดแล้วนะครับพี่น้องนะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการถอด U-box นะครับเมื่อเราถอด U-box ออกนะครับข้างในเราจะต้องถอดอะไรบ้างถ้าหากว่าเราจะทำเครื่องนะครับ ใครจะถอดแจ็คหัวฉีดนะครับก็ได้นะครับถอดปลั๊กน้ำมันปลั๊กสายน้ำมันนะแต่ผมจะยกชุดออกเลยนะครับสายเร่งนะครับตรงนี้ สายตัวนี้ค่อยถอดตอน ยกเครื่องลงก็ได้นะครับสายหม้อกรองอากาศนะครับในส่วนฝั่งนี้นะแจ็คลิ้นลงลิ้นเร่งถอดออกเลยนะครับแจ็คลิ้นเร่งถอดเลยนะครับใครจะยกออกมาพร้อมลิ้นเร่งก็ได้นะครับส่วนฝั่งนี้ เราก็จะทำการถอดเฉพาะสายเบรกกับโช้คหลังนะครับทุกท่านนะสายเบรกก็ต้องถอดนะครับเพราะว่าเราจะแยกโครงสร้างกับตัวเครื่องลงมาทำข้างนอกนะครับท่านมีน็อตข้างล่าง1ตัวนะสายเบรกนะแล้วก็หูโช้คด้านล่างอีก1ตัวนะครับแค่นี้นะครับเมื่อเราทำการคลายน็อตเสร็จสับเรียบร้อยถอดยกออกมาก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นโน่นแยกล่างไปแล้วนะครับตรงนี้นี่นะครับตัวเครื่องนะครับ เราก็จะทำการถอดท่อไอเสียนะครับถอดชุดพลาสติกครอบเชื้อสูบนะครับแล้วก็ครอบใบพัดลมนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือจุดที่เราจะทำการถอดลิ้นเร่งนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ ความร้อนฝั่งทางด้านขวาของตัวเครื่องนะครับทุกท่านนี่ก็คือจุดที่เราจะต้องทำการถอดในเบื้องต้นนะอันนี้เมื่อเราทำการถอดออกไปเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะ ลำดับต่อไปเราก็จะทำการถอด นี่เลยนะครับถอดฝาครอบวาล์ว นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราถอดฝาครอบวาล์วออกมาแล้วเราจะต้องหา mark ก่อนที่เราจะทำการถอดนะจริงๆแล้วช่างที่เก่งเขาก็ไม่ดูก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์สำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์จะรื้อทำเองก็ต้องหา mark ก่อนนะครับตรงนี้ก็คือตำแหน่ง mark นะ นี่นะครับ mark อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง FC นะ ก็ mark T นะครับขีด L ข้าง T นี่แหละนะครับทุกท่านนะก็เป็นขีดศูนย์ตายบนนะครับตรงนี้พัดลมนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เฟืองราวลิ้นนะครับเราก็ต้องดูตรงนี้นะครับมันจะมีขีด บนล่างนะครับให้ขนานกันกับขอบฝาสูบนะครับนี่ขีดบนขีดล่างนะครับให้ขนานกันกับขอบฝาสูบเลย นะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ mark แล้วนะครับเมื่อเราได้ mark ตามนี้แล้วนะครับเราก็เริ่มทำการถอดได้เลยนะครับทุกท่านนะวิธีการถอดก็ถอดไม่ยากนะครับมีน็อต1แล้วก็2นะครับน็อตแคมอีก2ตัวนะครับแล้วก็อีก4ตัวตรงนี้นะครับเวลาคลายก็คลายเป็นกากบาทก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะก็ทำการถอดออกมาได้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากทีนี้เราอยากจะรู้เหมือนกันว่ารถคันนี้นะครับ มีอาการควันไหลกินน้ำมันเครื่องมาเนี่ยเท่าที่ดูรถคันนี้เพิ่งทำเครื่องมาไม่นานนะ นี่นะครับดูสภาพเบ้าฝาสูบเลยนะครับเบ้าฝาสูบก็มีแต่เขม่าเป็นก้อนแบบนี้นะครับทุกท่านดูจากลักษณะของเครื่องยนต์แล้วนะครับทำสีมาด้วยนะครับเหมือนกับถอดทำเครื่องมายังไม่นานนะตัวนี้แต่ทำไมนะครับรถมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับอาทิตย์ละ1กระป๋องนะครับทั้งที่ขับขี่ก็วันละประมาณ40 กิโลไม่ถึงประมาณนี้แหละนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ขับทุกวันด้วยนะครับเมื่อเราชักเสือสูบออกมานะครับทุกท่านนะ สิ่งที่เราได้เจอได้เห็นนะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้ขยับแหวนนะผมยังไม่ได้ขยับแหวนเดี๋ยวเรามาเช็คแหวนกันก่อนนะครับว่า แหวนของเราเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ดูกระบอกสูบแล้วเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาทางกระบอกสูบเลยเนี่ย นะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นมาทางปลอกสูบนะทีนี้นะครับเรามาดูกันตรงนี้ ถ้าหากว่าเราดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟแฟลชนะตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่น้อง FC จะเห็นปากแหวนหรือเปล่านะครับเมื่อเราเปิดไฟแฟลชขึ้นมานอกจากปากแหวนจะตรงกันแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของ รอยเบรกของลูกสูบด้วยนะครับนี่นะครับมีรอยเบรกด้วยนะ ฝั่งนี้นะครับลมมาถึงน้อยกว่าฝั่งทางด้านซ้ายของฝั่งทางด้านขวาของตัวรถนะ ตรงนี้นะครับมันก็ร้อนมันก็มีโอกาสเบรกได้ถ้าน้ำมันเครื่องขาดนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับที่เราสังเกตดูได้ก็คือเนี่ยนะครับมันจะมีคราบน้ำมันเต็มเลยนะครับในปลอกสูบอย่างมากเลยนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับมีรอยเบรกแต่ที่ปลอกสูบก็ถือว่าโอเคอยู่นะที่ปลอกสูบนะก็ไม่ได้ถือว่า สึกหรออะไรมากมายไม่ได้เลยมีรอยเบรกมากนะครับจริงๆแล้วเคสแบบนี้เอาไปขัดมันก็น่าจะจบแต่ไม่ดีกว่าครับ <laughs> นะครับถ้าหากว่าปลอกสูบมันไม่กลมเราไปเปลี่ยนแหวนมามันก็ไม่จบอยู่ดีนะครับปลอกสูบเป็นคลื่นลูกระนาดอย่างนี้นะครับมันก็ไม่จบอยู่ดีนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนไปเลยจะดีที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับนี่ไม่รู้ว่าสำนักไหนใส่แหวนใส่กิ๊บล็อกมาแบบนี้นะครับ วิธีการใส่กิ๊บล็อกสลักลูกสูบอย่าใส่แบบนี้นะครับอย่าใส่แบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะหลุดได้ง่าย ๆเลยนะครับวิธีการใส่ที่ถูกต้องก็คือเอาปากของกิ๊บล็อกไปอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร่องบากนะครับปากของกิ๊บล็อกจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร่องบากในกรณีแบบนี้ ถอดก็ถอดไม่ได้ถอดยากนะครับทุกท่านถามว่าถอดได้ไหมถอดได้แต่มันถอดยากนะครับมันมีโอกาสที่กิ๊บล็อกจะหลุดนะครับทุกท่านใส่ในลักษณะแบบนั้นนะ อันนี้ก็ถือว่า ยังไม่ถูกต้องอีกอยู่ดีมันต้องอยู่ตรงกันข้ามนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับร่องบากนะอันนี้ก็เอามาใส่ใกล้ๆร่องบากนะครับก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการประกอบเครื่องมาแบบนี้ นะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้นะครับเราถอดแหวนออกมาวัดที่กระบอกสูบกันดีกว่านะครับอันนี้ไม่ได้ซูมนะครับไม่ได้ซูมไม่ได้ขยายนะครับกล้องสดเลยนะครับทุกท่านเปิดไฟแฟลชให้ดู ดูจากแหวนนะครับดูจากแหวนก่อน นะครับแต่คนตาดีดูแล้วรู้แล้วนะครับคนตาดีรู้แล้วว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะอันนี้ปากแหวนห่าง3 มิลนะ3 มิลกว่านะ นี่นะครับ3 มิลเลยนะเนี่ย ถ้าหากว่าคนดูออกจะเห็นรอยกระบอกสูบแตกแล้วก็รถคันนี้สวมกระบอกสูบมานะครับเป็นกระบอกสูบเหล็กมานะครับทุกท่านนะการสวมกระบอกสูบเหล็กบางทีนะครับมันก็ร้อนเกินไปนะครับมันก็ทำให้ปอกสูบบีบแหวนนะครับแหวนเสียดสีกันกับกระบอกสูบอย่างแรงนะครับมันก็สึกหรอได้เร็วเหมือนกันเรื่องของความร้อนด้วยนะครับทุกท่านอันนี้ก็จะทำการสั่งชุดคิดของตามแอปต่างๆมาใส่จะดีกว่าอันนี้ให้ลูกค้าไปทำการสั่งซื้อมาเองครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามารื้อฝาสูบกันครับ